กุญแจว้า เป็นไง intro ใหม่ เทปะ ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับเดี๋ยวผม เอ็มคนเดิมอีกแล้วนะครับ ซึ่ง intro ใหม่เท่นะ เท่จริง ต้องให้เล่าไหมคือช่วงนี้เกมหมูปัญญาอ่อนไม่ฮิตใช่ปะล่ะนั่นแหละ ก็น่าจะรู้แหละ ซึ่งวันนี้ก็กลับมาเล่นเกมนะ แล้วก็ถ้าเสียงไมค์มันซ่าๆต้องขออภัยด้วยนะ เนื่องจากใช้ ไมค์ของหูฟังแล้วก็ไอ้ไมค์แยกเกียร์ต่อเลยนะ ก็นั่นแหละวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ลองเดาดิ ชื่อเกมว่า Sweet Dream อ่ะ ฝันดีอ่ะ คิดว่าเป็นเกมอะไร ใช่ เกมที่มีความสุข happy มากๆ เกมสำหรับเด็กทุกเพศทุกวัยยังไง ล้อเล่นนะ มาดูวิธีเล่นเลย วิธีเล่น เดินใช้ WASD ให้เก็บของ อ๋อ ถ้าจะเก็บของให้เดินเข้าหา ถ้าได้ยินเสียงน่ากลัวน่ากลัว อย่าขยับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ อาจจะฟังแล้วอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ จะใส่เพลงไปแทนอาจจะได้ยินแค่เสียงพูด เพราะว่า โปรแกรมที่ใช้มันไม่แยกเสียงเกมกับเสียงพูดให้แหละ เลยปรับไม่ได้นะ ขออภัยจริง ก็ไปเริ่มเลยนะ ให้สวัสดี ฉันชื่อว่าเคส คิตตี้เคส แมวเคส ฉันเป็น ตุ๊กตาตัวโปรด อะไรเนี่ย ฉันเป็นตุ๊กตาตัวโปรดของเธอ ฉันจำได้ว่า ครั้งแรกที่เราเจอกัน ครั้งแรกที่เธอได้ฉันไป มันเป็นวันเกิดวันที่5 มันเป็นวันเกิดของเธอ เธอรักฉัน แล้วก็ตอนนี้เธอได้อายุ10ขวบ อะไร สเปนเด็ด ในเดือนเวลานาน พวกเราอะไรสักอย่าง ฉันหวังว่านายจะไม่ลืมเกี่ยวกับฉัน ตอนนี้ ถึงเวลานอน ฉันหวังว่าจะเป็นคืนที่ดีนะ โชคดี เอมิลี่ ฝันดี เย้ มันเป็นคืนที่เงียบสงบ เอมิลี่กำลังนอนหลับ กับตุ๊กตาของเขา ตุ๊กตาตัวโปรดของเขา โอ้ ฉันต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น เอมิลี่ มึงบ้าป่ะเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วกูโคตรดัง ไอ้เลิกเล่นได้ปะ กูรีเสียงก่อนเลย รีเบาๆเลย มา กดออกทันปะ ไม่ใช่น่ากลัวว่ะ ใช่ พ่อกับแม่ไม่มีใครอยู่ที่บ้านเลย มันฝันร้าย ฉันต้องไปนอน <gasps> แล้วมึงจะมาทำไม มึงจะมาทำไม ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะแต่บอกเลยว่าโอ้ยเหี้ย ให้วางไว้นั่นแหละ เหี้ยตกใจน่ากลัวกว่าอะไรนะ Do it for me อีกโอเค เฮ้ย อ๋อไม่เกี่ยวโอ้ตกใจ โอ้มันเสียงมันเงียบมากเว้ย โอ้โหแล้วห้องมันใหญ่จังวะ แม่งแล้วเป็นโรคอะไรแม่งชอบเล่นแต่เกมอย่างเงี้ยโอ้ย แย่ว่ะ เฮ้ยนี่ไง โอ้โหไปที่เตียงโอ้โห โอ้โห อย่านะ อย่าทำอะไรฉัน นะ เชี่ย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  ฝันดี ฮะ บางครั้ง ฉันคิดว่า เธอกำลังลืมบางอย่างเกี่ยวกับฉัน มันทำให้ฉันเศร้า เธอรู้ไหม พวกเราควรจะอยู่ด้วยกัน ฉัน อะไรสักอย่าง I just don't get it เฮ้ย เกินไปเปล่า ไอ้เหี้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรตัวอะไร ไม่เล่นได้ปะไม่เล่นต่อได้ไหม ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ อุ้ย เกินไปเกินไปเกินไป ทำไมอ่ะทำไมกูต้องมาเล่นเกมแบบนี้ มึงอย่า jump scare กูแค่นั้นพอ พาเป็นอ่ะ โอ้โห พากูไปไหน พากูไปไหน อะไรเนี่ย Don't forget อย่าลืม ลืมอะไรอ่ะ มันดูเหมือนกับกุญแจทางออก เหมือนฉันต้องออกไป อยากจะให้เห็นมากเลยว่าตอนนี้เหงื่อขนาดไหนอะ แล้วตรงไหนคือทางออกอ่ะ อย่านะ อย่านะ อย่านะอย่าจำ อย่าเลย ต้อนรับกูด้วย ไปไหนอะให้เดินไปไหนอะ เฮ้ยแซนโซนิก เฮ้ยมีเฟดดี้ด้วยเหรอใช่ปะหมวกกระโบอย่างงี้ อีสัตว์ ตัวอะไร แล้วให้ไปไหน ให้กูไปไหน กุญแจ อะไรอ่ะ เชี่ยไม่อยากออกไป ไอตัวนั้นมันเดินอยู่อะตัวอะไรวะ พ่อมันกูตกใจไอ้สัส แล้วเอาไปไหนอ่ะ ไปไหนไปไหน เข้าบ้านเหรอ อ๋อ ให้กลับไปนอนใช่ไหม อย่านะ ได้โปรด ไม่ใช่ เอาใช่ จริง น่ากลัวจริง บอกจากใจนะฮะ โอ้โห โอ้ เธอเปลี่ยนไป อย่าลืม สวัสดี ฉันคือเคส ฉัน เคส เธอเปลี่ยนไปนะ เคส นะ เธอเปลี่ยนไป อ้าว แล้วทำไมมาอยู่เงี้ย ว่าคราวนี้โดน ครั้งนี้ อุ้ย อย่าดิ ทำไมต้องเล่นอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย ตายคือเลิกเว้ย ถ้าเราตายอ่ะ ไม่เล่นแม่งละ อะไรฟังรู้เรื่อง อะไรอะบ่นอะไรของมึงเนี่ย บอกจากใจเลย ฟังไม่รู้เรื่องสักคำ จริงๆ ว่ามันพูดอะไร โอ้แล้วพูดนานด้วย ถ้าดูไม่ผิดอ่ะ มันน่าจะคือเคสเว้ย ไอตัวเนี้ย พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง อย่า jump scare มึงมีตุ๊กตาอย่างนี้เหรอเพื่อนฮะเอมิลี่ตลกกูปะเนี่ย กุญแจว้า <laughs> โอเค โอเคเลย โอเค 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 โอเคเลย โอเค จบไปจบเพียงเท่านี้เถอะ ไม่ไหวไอ้เชี่ยเกิน เกินจริงๆ เกิน เกินไป เกิน เออ จบเถอะแค่นี้แหละ ไปละ เออ บาย อย่าเลย จะพยายามไม่หาไอ้เกมแบบนี้เล่นอีกแล้ว เออ ไปละ โอเค บ๊ายบาย